โอเค วันนี้เราจะไปเล่นไวโอกันนะ ดูจากทีมฝั่งตรงข้ามแล้วใช้ได้ โอเค เลือก rune เป็นเจาะร้อยนี่แหละ มีแค่ rune เจาะร้อยนี่แหละ พลังแฝงลองใช้นี่ดูดีกว่า น่าสนใจ น่าลอง น่าลอง เห็นว่าปรับใหม่ เราก็อยากลองบ้าง เดี๋ยว <laughs> อันเลน support เลย วันนี้เราจะออกสาย critical คลีกันให้ตายไปข้างหนึ่ง จะเจอแบบล่อเท้า โอ้ยอันเลน support จริงด้วย โดนมันตอดเลือด วงเราก็ไกลเหมือนกัน แย่งมันได้ไหมเนี่ย อันเลนน่าจะมาช้าเอาดิเอาดิ ได้ <laughs> แต่ไม่ได้คีป เวล3แล้ว คิวลิน น่าจะใกล้ออกมาแล้ว3ตัวข้างบน อ้าว มันเพิ่งเดินขึ้นมาเลยนี่ อ้าว เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ตอดเลือด แบบระยะไกล มันจะตีมังกร ไม่ตี ยูเรนหายไปเนี่ย ยูเรนไปตีมังกรละ เฮ้ย เพื่อนเรากำลังซวยหรือเปล่า ต้องแย่งได้ โอ้โห นี่มันวันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย คิวลิน หลบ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  อ้าว ทีมลงมาแล้ว ป้องพุดุบ หลอดเลือดแบบระยะไกล ฆ่ามัน เฮ้ย ถ้าเราโดน skill ก็น่าจะรีเลือดได้ใช่ไหมเอ้ย เอามารีให้ที <laughs> รีให้ที น่าจะฆ่าได้นะ แต่มีอันเลนเดินขึ้นมา 1,500 1,700 เฮ้ย คิวลินจะมาไหมเนี่ย จะคลิปเสร็จมันน่าจะมาเลย 6แล้ว อะไร <laughs> อะไร รู้หรอกแน่ วอลบูทแล้วกัน พอดีปืนเรามันแรงเนี่ย คิวเลนน่าจะฟาร์มไม่เสร็จนะ คิดว่านะ โล7อยู่ฟาร์มฟ้าอยู่ตรงบัฟฟ้าแหละ ทางขวาเพราะฉะนั้นเราจะเดินตอนมันแบบเล่นๆมันกลัวอะไรฮะ แต่ตอนนี้คิวเลนน่าจะฟาร์มเร็วละ ยิงสักพักหนึ่งก่อนแล้วกัน โอเคไปถอย มันจะวิ่งขึ้นมาแล้ว เฮ้ยปล่อยเราอยู่ตัวคนเดียวให้ตีป้อมเลยเนี่ยนะ <laughs> เอ้ยแต่มันก็อ้าว ได้ป้อม แม้ตัวจะตาย ว้าวมาไหมเนี่ยคิวเลนเอาคิวเลนอยู่ข้างล่างเฮ้ยคิวเลนวิ่งขึ้นมาแล้ว2 3 4 5 6 7 8เฮ้ยจะโอ้โหไกลเกินเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ดูเหมือนข้างบนกำลังจะเกิดเรื่องแล้ววิ่งก่อนเลยกันเก็บมานาเก็บทำไมอะ ไว้ก่อนไว้ก่อนรอเลือดลดก่อน ข้างบนน่าจะประมาณ3 คนนะ ลองยิงดู โอ้ เปิดเร็วกว่า เราจะเอาคีปก่อนไม่ต้องสนเพื่อนแล้ว เฮ้ย2 คน ยังไงเดี๋ยวนี้ อันติ ต้องมีคนตายไม่มี ตายไม่ตายตาย สงสัยเราขี้กลัวไปหน่อย เฮ้ยไม่เก็บเลือดเหรอ แหมฟันเบาขนาดนี้ ต้องเจอกันสักหน่อยละ อ่ะไม่มีบัฟฟ้า ขอคีปด้วยโว้เย่เว้เฮ้ยเดี๋ยวข้างบนลืมเลยเพลินเกิน ได้โอนี้อาร์มยังนะ ตังค์เหลือ200น่าจะได้แล้วแหละเอายัง ไหนขอลองของหน่อย วู้อะไร อะไร เห็นหรอกนะ ขนาดพลิกไปแล้วยังไม่ต้น ถึงไม่ได้ยิง โอเคอันนี้ก็เวอร์เกิน <laughs> เอา critical อีกหนึ่งเล่มนะครับกลาง สู้ข้างบนเฮ้ยข้างบนมันน่าจะได้ไม่ได้อะ ไม่เป็นไรอันนี้ดีกว่า57 6,000เรามี5,700แต่ตังไอ้ตรงนี้มันดูไม่ค่อยถูกเท่าไหร่โอเค6,000 6,100ตังไม่ห่างกันมาก จะดักซุ่มกันจริงละ เฮ้ยโหนำหน้าเกินไป คิวลิน ต้องฆ่าไปได้สักตัว หิวด้วยความหิวโหยนั่นเอง เอาเลยเหรอ เอาเลยก็เอา โอ้โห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 ติดกี้โอ้โห คลีทุกเม็ด ปล่อยมังกรตรงไหนดี ข้างบนดีกว่าแคบไปข้างบนดี ปล่อยมังกรเล่นๆ ให้มังกรไปข้างบนเอ้า คิวเลนไปข้างบน ไปด้วยรอด้วยแต่ข้างบนเอาข้างบนมีมังกรอยู่ไม่ต้องห่วง จริงๆเราต้องวิ่งไปข้างบนกันนะ นั่นไงตีมังกรจริงๆด้วย4 คน หืม คิวเลน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเอาอะไร เอาอะไรไปอยู่เนี่ย นั่นแหละครับ คุยนิดเดียวเกือบตาย เอาไงดี อยากตีคีป ดูดเลือด ลืมไปไม่ได้ซื้อเดอะบีทมา เราห้ามตาย เฮ้ยโห คงห้ามไม่ได้หรอกครับ รอคีปเดินออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเฮ้ยถ้ามันเปิดหวานนี่มันรู้เลยเนี่ย ขอ <laughs> เอ๊ะมังกรไหนไหม ดักดักเจ้าซุ่มซุ่ม คุ้มอุ้มกุ้มกุ้ม ปุ้ง รอเลยรอเปิดมันคือ มันก็เลย คือ นี่บ้าพลังเลยเนี่ย เฮ้ยลุยดิรอเลยโอ้ย ตายไป2ตัวแล้วไม่มีใครล้วงแล้วมีแต่เพนด้า ฟิกเกอร์ก็มีหนีทันอยู่แล้ว นำเลยนำ เอาคีบตายหมดคีบตายหมดคีบหายไปไหนหมด หลบได้ โอ้โหมันไม่ตาย อัด ไม่ได้อ่ะเฮ้ยขอคีบหน่อยดูดเลือดมีเดอะบีท ดูดเลือดคีบได้นะเวลาซื้อเดอะบีท ฝรั่ง นี่แหละวิธีเล่นวิธีใช้เดอะบีท ที่แท้ทรู ฆ่าเลนดีกว่าฆ่าง่าย พอขาตาย3ตัวคิวเลนอยู่ไหนก็ไม่รู้ ฆ่าได้เปล่าก็ไม่รู้ วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิรออะไรล่ะวิ่ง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  วู้ <laughs> 24ไปยืนเป็นหวาดมนุษย์ เอาเกาะเกิดแล้วก็ไอ้นี่ดีไหมเนี่ย ไม่ดีกว่าเฮ้ยหวาดมนุษย์ <laughs> ดูเหมือนหวาดมนุษย์จะอันตรายแล้ว ถ้ามันวิ่งมานะ ไม่แน่ว่าเราจะตายก็ได้ ปึ๊บเพื่อความรวดเร็วเพื่อปลอดภัย ไม่มีคน เนี่ยปลอดภัยหายห่วง คิวเลนวิ่งขึ้นมาทางขวา ตี Dark Slayer ไม่ตี ใช้จิตในการสัมผัสนะเมื่อกี้ เขาเรียกว่าใช้ใจในการเล่น ไม่ต้องใช้หัวลองสะกิดสะกิดดู เผื่อเราตาย ถ้าจะเกาะเกิดแล้วก็ไอ้นี่ไปก็จบจบ เร็ว3 versus 1ฆ่ามันได้อยู่แล้ว เหลือ9คนชนะเกมนี้อย่างแน่นอน วิ่งอันติ ใส่คีปแล้วก็อ้าว ชนะไม่ชนะเย่ ไม่น่าเข้าไปสู้กับไอ้ทอนเมื่อกี้เลยป่านี้เกมชนะไปแล้ว เฮ้ยได้ MVP โอ้โหนานๆที <laughs> นานๆที มันสิ่งที่นานๆทีมากนานๆทีดูก็รู้ว่านานๆที177 ครั้ง เฮ้ยไม่ได้มีคนกดไลค์เราก็ต้องไอ้นี่อ่ะแล้วฝั่งตรงข้ามกดไลค์คนเดียว อ๋อ กดให้ด้วยอ่ะ <laughs> อ่ะกดให้ทุกคนเลยอ่ะ ใจดีใจดี โอเคไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือมิตรเราก็เล่นเกมกันเพื่อความสนุกทั้งนั้น แม้ว่ามันจะไม่สนุกกับเราก็ตาม